สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ลุงอุ๊ดสิพามา ตำบักถั่ว นี่ครับบักถั่ว กินกับทอดปลาดุก ใส่พริกสดครับ เหยาะผงผงชูรสลงไปจักหน่อยบ่ให้ พริกกระเด็น ตำนะครับ ตำพริกแล้วแล้วก็ หั่นถั่วครับ ลงไป ตำถั่วครับบัด ตำให้แตกครับ ตำให้แตกเลยนะครับตำถั่ว บ่แตกบ่โคโลเคเล่ มันแตกแล้วครับ มันใส่บักกอกครับตำบักถั่วใส่บักกอก เกลือหน่อยใส่ลงไป ปรุงรสด้วยชูรสครับ น้ำปลาร้าครับ คนเข้ากันนะโคเล่โคเล่เข้ากัน แซ่บนัว ตามใจชอบครับ เรียบร้อยแล้วสักใส่จาน เรียบร้อยครับ ตักใส่จานเรียบร้อยครับตำถั่ว กับทอดปลากระสุกแล้วครับนะครับทอดปลาดุกหน้าครับ เรียบร้อยครับเข้ากันเลยบัดนี้ มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวครับ ทอดปลากับตำถั่วนำกันครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ